สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน 3 โลก ยังไงฮะ ยังไงไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ยังไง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  ยังไงดียังไงดีเฮ้ย นี่ไงโดนด้วยโอ้โหปลาอย่างแม่น
Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนครับคุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมเห็นฆาตกรตัวใหม่ตัวนี้หรือเปล่าครับผมเป็นไงฆาตกรที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ The Nurse หรือว่ายายแม่มดตัวเล็กๆนั่นนะครับผมนี่ครับคราวนี้มาเป็นแบบว่าผู้หญิงตัวใหญ่ๆนะฮะดูจากแขนเนี่ยแขนใหญ่มากไม่บอกนี่นึกว่ากล้ามนะฮะแขนใหญ่จริงความสามารถพิเศษของตัวนี้น่าสนใจมากครับเสียง Facebook เด้งขึ้นมาเพราะว่าผมลืมปิด Facebook ครับฉะนั้นผมจะไปปิด Facebook แป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะมาครับผมหลังจากที่ผมปิด Facebook มาแล้วเนี่ยผมจะมาอธิบายความสามารถของฆาตกรตัวนี้ก็คือฆาตกรตัวนี้ครับเราสามารถขว้างอาวุธได้ เป็นฆาตกรที่ผมแบบเคยพูดไว้ใน stream มานานมาแล้วนะแบบว่าอยากได้ฆาตกรที่แบบว่าสามารถโยนของได้อะไรพวกนี้แบบปามีดปาอะไรได้คราวนี้ครับมันมาถึงแล้วครับสำหรับฆาตกรตัวนี้อย่ามัวตื่นเต้นกันเลยครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวครับสร้างล็อบบี้ไปเลยมาเข้ามาให้พี่เชือดหน่อยแล้ว แล้วทีนี้นะฮะผมจะมาบอกว่า Dead by Daylight เขามีระบบใหม่แล้วนะนี่ครับเราสามารถกด F1 นะฮะเพื่อดูข้อมูลของฆาตกรตัวนั้นได้ครับผมมี perk บอกด้วยนะฮะว่า perk เนี่ยแต่ละ perk เอาไว้ทำอะไรได้บ้างครับผมและอาวุธเนี่ยเห็นไหมนี่ครับเริ่มเกมมานะฮะเราจะได้ขวานมา5เล่มเราสามารถชาร์จแล้วก็ปาได้เขาเรียกว่าระยะอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่การคลิกขวาแล้วปาของเรายิ่งเราคลิกขวานานมันก็ยิ่งปาไกลอะไรประมาณนี้เนาะเติมขวานได้ที่ตู้เก็บของครับผมถ้าเกิดขวานแล้วหมดปุ๊บเราไปเปิดตู้ปั๊บเราได้ขวานมาเพิ่มเลยเป็นไงโอ้โหแล้วแบบว่าขวานมันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วครับเกมนี้เอาละผมว่ามันแน่นอนครับคราวนี้แหละความมันจะบังเกิดนะฮะแต่ว่าเราต้องรอก่อนนะฮะรออะไรล่ะรอเจเหรอไม่ใช่ครับรอคนเล่นนี่แหละไม่เข้ามาสักทีเลยรอนานชิบหายเลยนะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงคราวนี้เราจะมาอัพ perk กันนิดนึงนะ อัพ perk รอไหนๆก็ได้ไหนละอัพ perk รอเฮ้ยเราได้ offering ใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะแต่ว่าได้ของฟรีมาคือโอเคเสมอนานๆจะเห็นพี่เจเล่นตัวนี้ไงฆาตกรส่วนมากพี่เจเล่น Survival นะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น Survival มากนะเกมนี้ เราจะอัพไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เรามี Blood Point อยู่ประมาณ 150,000เราก็จะอัพไปเรื่อยๆนะดูซิว่ามันจะได้เลเวลเท่าไหร่นะฮะคือผมไปลองเล่นมาแล้วหน้าตาหนึ่งก็ถามว่าเป็นยังไงก็เก็บ4อ่ะก็ไม่โหดเท่าไหร่หรอกแต่เก็บ4นะครับผมนี่ครับเราเอาไปหมดคือผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับฆาตกรตัวนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาคิดได้ยังไงนะคือผมเคยพูดเล่นๆนะผมไม่ได้พูดจริงจังอะไรขนาดนั้นแบบว่าอยากได้ฆาตกรที่แบบปาของได้ปามีดได้อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าบิงได้ก็มาแล้วไง ข่าวนี้มันมาจริงๆอ่ะอันนี้มันทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ โอเคเลเวล8ว่ะเฮ้ยอัพไปอัพมาเราเลเวล8เลยนะนี่มัน perk สายตีไวเฮ้ยมาแล้วครับเหยื่อเราเข้ามาคนหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมมาให้พี่เชือดซะดีๆมาให้พี่เชือดซะดีๆนะไอ้น้องเรียกเพื่อนมาด้วยเลยเข้ามาคนเดียวมันไม่เฟี้ยวต้องเรียกเพื่อนมาตายด้วยกันมาว่ะจังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้เริ่มมากันเยอะละมา สวัสดีเข้ามา2คนแล้วนะฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้เข้ามา2คนแล้วเดี๋ยวเราดูที่ loadout นี่ฮะขวานของเราเว้ยเราจะเอา perk อันไหนไปดีฮะแต่ผมอยากเอา perk อันนี้ไปมากกว่านะฮะ Iron Grab <laughs> ไม่รู้เป็นไรแต่ว่าน่าจะชอบนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา add-on อันนี้ไปครับผมทำให้เราพกขวานเพิ่มได้อีก2เล่มเลยแบบว่าปาขวานยับยุยี่ไปเลยอ่ะแล้วทีนี้อีกอันนึงจะเอาอะไรไปดีฮะถ้าเกิดโดนยาพิษเราเข้าไปเนี่ยทำให้แบบเกิดการเหนื่อยล้าได้ด้วยเหรอ เฮ้ยแจ๋วว่ะอันนี้ลดเวลาการ reload ขวานที่ตู้ได้ปานกลางทำให้เราเก็บขวานได้ไวขึ้นนะฮะแล้วอันนี้ล่ะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะปาเหรอผมจะเอาอันนี้ไปผมจะเอาอันไหนไปดีเอาอันนี้ไปแล้วกันเอามั่วไปเลยครับผมไม่สนใจครับมาพร้อมกันแล้วมาแล้วครับผม Survival มาพร้อมกันแล้ว4คนเลย <laughs> มาให้ขุนแม่ฆ่าหน่อยแล้วขุนแม่จะโชว์ให้ดูว่าการเป็นฆาตกรที่โหดที่สุดในยุคนี้มันเป็นจังไดนะจ๊ะมาแล้วเจอกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคือผมชอบฆาตกรตัวนี้มากๆอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมดีกว่าว่าที่ผมชอบเนี่ยมันคือยังไงนะฮะคือฆาตกรตัวนี้เนี่ยตอนเดินเนี่ยคือมันไม่เดินเฉยๆนะมันจะฮัมเพลงไปด้วยไว้แบบว่า อะไรประมาณนี้คือแบบว่าหลอนจริงๆนะ ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นฆาตกรตัว wind walk ใช่ไหมถ้าเกิดเรา wind walk อยู่เนี่ยเราเดินไปเดินมามันจะทำเสียงแฮ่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 อย่างเงี้ย มันหมาเปล่าวะเจทำเสียงแบบว่าคล้ายๆหมาเลยนะคือมันจะทำเสียงนี้จริงๆเว้ยแฮ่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 แต่ว่าตัวนี้แบบจะเดินไปมันจะฮัมเพลงไปด้วยแบบว่า แบบมันหลอนอ่ะ แบบมันเข้าถึงอ่ะมันเข้าถึงความเป็นผีความเป็นฆาตกรโรคจิตมากๆ <laughs> แล้วผมเซอร์ไพรส์มากๆครับที่ฆาตกรตัวนี้มาวันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูครับว่าการปาขวานเราจะเป็นแก๊งขวานซิ่งฆาตกรตัวใหม่นี่มันอาจจะเคยแบบอยู่แก๊งขวานซิ่งมาก่อนก็เป็นได้นะมาแล้วครับผมเป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวใส่หน้ากากกระต่ายด้วยผมชอบมากเลย <laughs> คิดได้ยังไงเนี่ย มาครับนี่ครับถ้าเกิดเราคลิกขวาค้างไว้จะเป็นการปาขวานนะนี่เราจะไม่ปานะเราจะรอก่อน อยู่ไหนกันนะ เนี่ยครับเห็นไหมมันจะฮัมเพลงได้ยินปะครับ นี่โอ้โหมันหลอนจริงอ่ะ มันหลอนจริงจัง โอเคฮะ ผมเดินรอบๆก่อนนะขอเดินรอบๆดูโซนนี้ก่อนถ้าไม่มีผมก็จะย้ายโซนไปโซนอื่นละ โอเคไม่น่ามีนะฮะน่าจะอยู่โซนแถวๆตรงนู้น เฮ้ยด่านนี้ไม่กว้างนะ ด่านนี้เป็นด่านที่ไม่กว้างนะแต่ว่าสิ่งกีดขวางมันเยอะมาก บอกเลยเฮ้ยผมว่าผมเจอว่ะ อันแน่อันแน่อันแน่ผมว่าผมเจอผมว่าผมเจอว่าไงคะคนสวยฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่คิดว่าพี่จะปาคิดว่าพี่จะปาเหรอไม่เซอร์ไพรส์ปะล่ะ surprise motherfucker ยังไงฮะยังไงไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ยังไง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  ยังไงดียังไงดีเฮ้ย นี่ไงโดนด้วยโอ้โหปลาอย่างแม่นงงเลยงงเลยเจอปลาใส่แบบนี้ความแม่นมันอยู่ในสายเลือดพี่นะไอ้น้องคราวนี้เราลงห้องวีกันเลยดีกว่าครับลงห้องวีได้นี่พี่สบายเลยนะนี่เล่นแบบว่า easy game เลยนะเฮ้ยไปดิห้องวีครับเรามีขวาน6อันนะขวานเรามีเยอะจริงเยอะจริงเรื่องปิ้งย่างไปครับเราจะไล่ล่าต่อเลยไล่ล่าต่อเลย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปั่นไฟอยู่ใกล้ๆนี่เลย เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เลย อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ว่าไงว่าไงนี่ไงโดนไปทีหนึ่งโดนไปทีหนึ่งเจ็บเจ็บครับมีคนเจ็บมีคนบาดเจ็บมีคนบาดเจ็บเฮ้ยเฮ้ยปลาขวานมั่วครับจังหวะนี้ Maser ปาขวานมั่วครับไม่สนใจครับผม อะไรอะไรอะไรอันแน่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  อะไรอะไร อะไรล่ะอ้าวโลกโลกแล้วครับผมมีคนโลกมีคนโลกเฮ้ยผมว่ามันต้องมีคนลงไปช่วยนี่ไงเจอละเจอละ นี่ไงเจอละอันแน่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 จ้าเอ๋ baby doll ว่าไงว่าไงปลาขวานรัวๆครับผมปลาขวานรัวๆครับผมยังไงฮะยังไงยังไงยังไงอุ้ยหลบหลบมาเฮ้ย step ดีว่ะเอาละ เมื่อกี้น่าจะมีคนลงไปช่วยยังไม่มีนะไม่มีฉะนั้นเนี่ยเรากระทืบก่อนกระทืบรอกระทืบรอ เราเติมขวานได้นะขวานเราหมดตอนนี้อ้าวเพื่อนเราปล่อยตาย มีคนปล่อยตายนี่ครับการเติมขวานง่ายๆครับนี่เพียงแค่เปิดตู้เราก็สามารถเติมขวานได้แล้วโอ้โหเราฆ่าไปแล้วหนึ่งคนเป็นอะไรที่ easy มาก ไปไหนแล้วนะเมื่อกี้เราปาล้มไปแถวๆนี้ อาจจะไปหาเพื่อนไม่เป็นไรนะเราไม่รีบนะครับผม เราไล่ล่าได้เรื่อยๆเว้ย พี่อาศัยไล่ล่าสายไล่ล่าอยู่แล้วนี่ตรงนี้ ปั่นไฟให้มันเสร็จไปตรงนั้นน่ะพี่ไม่แคร์พี่ไม่แคร์ขอกระทืบเครื่องหน่อยนะขอกระทืบเครื่องหน่อยด้วยตีนเปล่าเนี่ยแหละนะถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คงโดนเหล็กบาดตีนนะทำเป็นเล่นปะ โอเค ตรงนั้นอาจจะมีอีกนะนี่ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ สวัสดีสวัสดีโดนปลาไปเจอแก๊งขวัญซิ่งไปเขาเรียกว่าแก๊งขวัญซิ่งในตำนานอัด ลังการรามกรสถานสุริยจักรพวกเราคือสุริยคาตมาอารวาสพวกปฏิปักษ์ไอ้น้องโอเค นี่ไงล่ะเจอแก๊งขวัญซิ่งเข้าไปมันก็ต้องมีการช็อกกันบ้างแหละนะคราวนี้ผมจะลงห้องวีเลยนะผมเห็นนะไอ้ที่วิ่งตามมาเมื่อกี้แต่ผมจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นนะฮะเอาซิเขาเรียกว่ามันเป็นแผน it's a plan มันวิ่งตามผมมาว่าคือผมรู้แต่ว่าผมจะทำเป็นเนียนไปขึ้นสู่ยอดเสาไปอีหนู นี่นี่นี่เช็คหลังเช็คหลังเช็คหลังเสมอนี่เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้แหละเห็นอยู่แถวๆนี้แหละนะ ไปไหนแล้วนะ จะมาปั่นไฟต่อหน้าต่อตามันก็จะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่านะนะเพื่อนนะนะเพื่อนนะเอ้ยแน่มันมาจะมาช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยคุณผู้ชมฮะ อันแน่อันแน่ step มันได้ step มันได้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหปลามั่วปลามั่วจังหวะนี้เจอแก๊งขวานซิ่งเจอแก๊งขวานซิ่งไปหน่อยเด้แก๊งขวานซิ่งไปหน่อยมาขอเติมของก่อนพี่ขอเติมของก่อนเติมของเสร็จแล้วครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอส ไปไหนจ้าเอสเจ็บทุกคนเจ็บทุกคนจังหวะนี้พี่บอกเลยว่าเจ็บทุกคนเจ็บทุกผู้เจ็บทุกคนนะครับผมเอ้ยยังไงจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยมันลงไปช่วยว่ะเฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเอ้ยอะไรอะไรอ้าวรู้เรื่องงี้รู้เรื่องเก็บสี่ปะล่ะรู้เรื่องเฮ้ยไอ้ ปามั่วไปก่อนยังไงดียังไงดีอันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่ step เขาได้ step เขาได้เราจะไล่ไปก่อนเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยหลบว่ะเฮ้ยรอ step มันดี step มันดี อันแน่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  อันแน่อันแน่ มันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วอะไรอะไร อะไรเอ้ยเฮ้ยคนนี้มัน step ห่วงยางว่ะมันจะมา step ห่วงยางกับพี่เจเหรอพี่เจเป็นใครคุณเป็นใครเฮ้ยเฮ้ย มีลุกขึ้นมาเฉยเลย มีคนที่แบบว่ามันลุกขึ้นมาได้นะแม่ไอ้พวกนี้มันไม่ธรรมดาครับผมแล้วผมไปตีมันร่วงตรงไหนวะเนี่ยผมจำไม่ได้ไง คือผมหิวโหยไปหน่อย นี่ไงไปจองเสาตรงไหนดีอะจองเสาตรงไหนดีอะหรือเราจะเอาลงห้องวีดีลงห้องวีดีกว่านะฮะห้องวีนี่แบบว่าทำให้เขาช่วยกันยากนะครับผมมาเราจะเล่นแบบว่าเราไม่เฝ้าเราจะไล่ล่าอย่างเดียวเราสายไล่ล่า e-sport man e-sport girl ไปขึ้นสู่ยอดเสาไปน้องนี่คนนี้เพิ่งโดนแขวนด้วยนะ คนนี้เพิ่งโดนแขวนนะฮะแป๊บนึงขอปาขวานให้หมดก่อนนี่อยู่ไหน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 อันนี้คือปาขวานให้หมดนะครับเพราะว่าผมจะเติมขวานใหม่ มานี่ขอเติมขวานใหม่หน่อยมับนี่ขวานอยู่ในตู้ ขวานอยู่ในตู้อันนี้คือไม่ได้เฝ้านะโอเคเราจะทำเป็นไม่เห็นนะเราจะทำเป็นไม่เห็นแล้วเราก็ surprise motherfucker นี่ไงนี่ไงปลาขวานเจอแก๊งปลาขวานเจอแก๊งขวานซิ่งในตำนานอลังการรามกรนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจูกว่ะเฮ้ย จะมา จูกับพี่เจเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปช่วยเพื่อนยังไปช่วยเพื่อนยัง ท่านแน่ไปช่วยเพื่อนแล้วฮะ มันไปช่วยเพื่อนว่ะมันยังไงมันยังไงมันโตมาในสังคมแบบไหนเนี่ยฮะไปเราฆ่าเอาชัวร์ๆดีกว่านะเราแบบว่าเอาชัวร์ๆดีกว่าให้มันช่วยกันไปเพราะว่าเราเนี่ยไม่กะโหดอยู่แล้วเรากะฆ่าแบบชัวร์ๆได้เดได้เดโอ้โห ขึ้นเลยงี้ขึ้นเลยงี้ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับผม อุ้ยมาจังหวะนี้มั่วเลยฮะเม็กเล่นมั่วเลยฮะเม็กเล่นมั่วเลยฮะเม็กยังไงเม็กยังไงเม็กวิ่งเม็กพยายามที่จะวิ่งวิ่งให้ไกลที่สุดที่จะเม็กจะทำได้ตอนนี้จังหวะนี้ผมได้ stack การวิ่งเร็ว นี่ไงเม็กจะล้มไม้เหรอคะเม็กขา ไม่ได้นะเม็กนะจะมาล้มไม้ต่อหน้าพี่เจนี่มันยากมากๆเลยนะคะคนสวยค่ะคือจริงๆนี่ผมเกือบฆ่าได้หมดแล้วนะมาขึ้นสู่ยอดเสาไปอีหนูเรียบร้อยครับผมอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรอะไรอะไรอันนั้นอันนั้นอันนั้น นั่นมันอะไรแล้วมันอะไรมันอะไรฮะโอ้ยเฮ้ยการช่วยแบบนี้นี่มันสุดยอดมากเลยอะนะเหลือคนสุดท้ายในบ้านเดอะสตาร์แล้วครับผมคนนี้ต้องเป็นตำนานนะฮะคนนี้ต้องเป็นตำนานน่าจะมา step ที่เดิมเหรอเฮ้ยได้เหรอได้เหรอได้เหรอที่เดิมได้เหรอ ไปซ่าเหลือเกินคิดว่าไอ้ step ห่วงยางนี่มันใช้ได้เหรอพี่อะทะลุถุงยางมาเกิดไอ้น้องนะ step ห่วงยางแค่นี้มันเบเบมันเบเบมากๆเลยนะ แล้วเราก็นี่กระทืบเครื่องไปให้เครื่องบาดตีนเล่น แล้วที่เหลือนี่มันไปไหนแล้ววะนี่ไงเจอเมื่อกี้เห็นแวบแวบเม็กนะคนสวยคนสวยไปเลยนะอย่านะอย่ามาทำอย่างนี้กับพี่เจนะเป็นไงฆาตกรตัวใหม่ <laughs> สายปาขวานให้ชอบว่ะเนี่ยแบบไอ้พวกที่มันรอล้มไม้อะโดนปาขวานใส่แบบฮาเลยนะ เป็นไงล่ะจ๊ะชอบรอล้มไม้เหรอถ้าเกิดแบบสายจุกเทพอย่างผมเนี่ยแบบรอล้มไม้เนี่ยคือแบบชอบเลยอะ คือแบบคนสุดท้ายคานไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไง <laughs> ล่าสุดเราเจอกันตรงนี้เราก็ตั้งอยู่แถวๆนี้แหละนะโอเคฮะเราจะไปเสาไหนที่มันใกล้ๆดิโอ้โหเสาแต่ละต้นนี่โคตรไกล เสาแต่ละต้นนี่ไกลไปไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ครับผม เราจะเป็นฆาตกรใจดีเฮ้ย เฮ้ยหลุมอยู่ตรงนี้เพื่อน เพื่อนหลุมอยู่ในบ้าน เฮ้ยหลุมอยู่ในบ้านครับเพื่อน เพื่อนจะไปไหนหลุมอยู่ในบ้าน หลุมอยู่ในบ้านคนนี้เขามีไฟฉายด้วยนะเขามีไฟฉายเขามีไฟฉายของแรงเอาไงดีฮะถ้าผมจะอุ้มไปส่งหลุมมันก็จะดูเป็นฆาตกรที่ใจดีเกินไปฉะนั้นเนี่ยนี่ปาขวานใส่ปาขวานใส่หลังเลยปาขวานใส่หลังเขาคานหนีหลุมอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเขายังไม่รู้ว่าหลุมอยู่ในบ้านคือผมจะยกเขาแล้วก็ให้เขาจุกอีกรอบหนึ่งดีป่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะก็น่าสนุกดีแป๊บนึงขอเปิดเติมขวานก่อน เดี๋ยวเราเล่นขำๆกับ Survivor คนนี้ดีกว่านะฮะมาเดี๋ยวผมอุ้มปุ๊บแล้วปล่อยให้เขาล่วงลงมานะฮะแล้วทีนี้เราจะไล่ล่าเขาต่อ นะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ wake up แล้วเพื่อนเรียกละโอเคคราวนี้เราก็จะไปปล่อยสุด map ไว้แล้วเราจะไล่ล่าเขาอีกรอบหนึ่งเว้ย มาเพื่อน มาหลุดมาแล้วครับผมหลุดมาแล้วครับผมไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไงยังไงยังไงยังไงอันนั้น step ก็มาเดี๋ยวเราจะเป็นฆาตกรใจดีนะพาเขาลงหลุมดีกว่า หลุมอยู่ในบ้านใช่ไหมหลุมอยู่ในบ้านโอเคเดี๋ยวเราพาเขาลงไปที่หลุมดีกว่าคือแบบว่าเราเป็นฆาตกรใจดีไงคือ ในโลกเนี่ยไม่มีฆาตกรที่ใจดีเท่าผมแล้วนะ เนี่ยครับพามาส่งที่หลุมนะเพื่อนไปเพื่อนเราพาส่งที่หลุมไป เราพาส่งที่หลุมนะเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย เฮ้ยอะไรยังไม่ให้ไปยังไม่ให้ไปดึงหลังก่อน <laughs> ดึงหลังก่อนพี่จะพาลงหลุมก็บอกแล้วไงว่าลงหลุมแต่ว่าหลุมอันนี้นะหลุมแดงๆเนี่ยหลุมแดงๆเนี่ยไปพี่จะพาลงหลุมแดงๆ <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะลาก่อนนะจ๊ะกะเพราหมูคือแบบว่าเขาตั้งชื่อเป็นของกินไงตั้งชื่อเป็นของกินแล้วแบบมันน่ากินไงนะฮะช่วยไม่ได้นะฮะโอ้โหคือผมขอโทษว่ะคือผมต้องขออภัยด้วยนะคือแบบตั้งชื่อเป็นของกินเองอ่ะคือผมไม่ชอบเลยอ่ะผมไม่ชอบเลยคนที่ตั้งชื่อเป็นของกินนะ โอเคครับเก็บสีไปด้วยความสวยงามครับผมมาดูกันดีว่าเขาจะด่าผมหรือเปล่า <laughs> เราพิมพ์ไปก่อน GG GG แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ GG กับเราหรือเปล่านะหูยผมได้2ขีดเลยนะแต้มผมได้มา 21,000 นะฮะแต้มโคตรเยอะเลย บอกเลยว่าโหดสัตว์ โหดสัตว์รัสเซียจริงๆโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับฆาตกรตัวใหม่สนุกกันหรือเปล่าฮะชอบไหมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมแล้วอยากให้พี่เจทำอะไรเกรียนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะเอาละฮะส่วนคลิปนี้พี่เจคงต้องลาไปก่อนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย